นางจะนอนก็ไม่นอนกันดีๆ คุยกันเสียงดังมากเลย ทะเลาะกันเรื่องที่นอนหรือไง เอากันให้พอ ไปแล้วจ้ะ ทะเลาะกันยกใหญ่ สรุปว่าย้ายสองจ้ะ เหลือหนึ่ง ตัวนี้นางเงียบแล้ว สรุปแล้วคือ อยู่นี่หนึ่งจ้า ย้ายมาต้นนี้สองจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ๋า ย้ายมานี่สอง ทะเลาะกันจบแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอากลับมาอีกแล้วจ้ะ นางกลับมานี่หนึ่ง ดูสิ นางจะได้ที่ไหม เออ ได้ที่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ เงียบกริบ โอเคจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากบ้านสาวอุบลคนงามนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ